เฮ้ย นี่ของอะไรส่งมา เฮ้ยนี่มัน ขาตั้งจอนี่หว่า เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าตอนนี้ผมนะมีพื้นที่สำหรับการใช้พื้นที่กับโต๊ะน้อยมาก ดูนี่ผมมันก็ชนกับไอ้นี่แหละ นี่เมาส์ก็เหมือนกันฮะชนกับตรงนี้เหมือนกัน ซึ่งผมอ่ะได้ขาตั้งจอขาตั้งจอมาเป็น ตาสองจอนะครับผมเพื่อมาใส่กับพื้นตรงนี้ผมมีพื้นที่ตรงนี้ที่ไม่ได้ใช้เลย ผมเสียดายพื้นที่ตรงนี้มาก ผมก็เลยซื้อขาตั้งจอครับผมเพื่อมาใช้นั่นเองนะครับผม ซึ่งราคาผมจ่ายไปนะครับผม เดี๋ยวหยิบมาดูแป๊บ โทรศัพท์อยู่ไหน อ่า นี่โทรศัพท์ครับ สิ่งที่ผมสั่งซื้อมานะครับผมก็คือ ขาตั้งจอครับผมมาเป็นกสองจอครับต่อกับขานะครับผม ราคาอยู่ที่พันสามครับผม นะฮะพอพร้อมมาแล้วผมดูกันเลย
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไบเกอร์ชาวไบเกอร์ผมในอาร์ตเองครับผมวันนี้นะครับผมเป็นงานยามดีครับผมที่ผมจะได้ทำโต๊ะคอมกันสักทีนะครับผมก็ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคาก็ต้องพูดถึงแล้วนะคุณเห็นตั้งแต่ต้นคลิปกันแล้วนะผมคือราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผม
นี่ครับผมคืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมได้มานะผมในการ ตั้งจอนะครับ โอเคนี่คือตัวใส่จอข้างหลังครับสองอัน แล้วก็เสาหลักนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรนะเป็นเสาหลักเอาไว้ใส่ขาอันนี้ครับผมนะครับเป็นเสาหลักใส่ขาอันนี้นะ ปื๊ดอันนี้คือตัวอหย่างวะ อ๋อตัวใส่ตัวล็อกตรงนี้ครับผมพร้อมแล้วผมผมจะเริ่มประกอบเลยนะพร้อมเลย นี่ครับผมนะเราใส่ขาตั้งจอเรียบร้อยนะครับผมนะส่วนข้างล่างครับผมเราก็ใส่ อันนี้เรียบร้อยครับผมตัวล็อกขานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็มาเคลียร์เรื่องจอกันเลยนะซึ่งเราจะเอาตัวเพจนี้ผมใส่ที่จอนะครับผม และนี่ก็เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวพร้อมแล้วดูกันเลยครับ
ต่อไปครับผมจอตัวนี้นะครับผมซึ่งข้างหลังครับผมมันไม่มีเอ่อรูนะครับผมรูสี่รูตรงนี้ไม่มีนะครับผมวิธีแก้ครับผมผมซื้อ item ชิ้นหนึ่งมาครับผมก็คือ item ตัวนี้ครับผมซึ่งมันจะช่วยให้เราเก็บ มันจะเป็นตัวแผนวางข้างหลังให้ครับผมนะฮะมันจะเป็นตัวนี่ครับผมเป็นตัวยึดข้างหลังที่มันไม่มี รูข้างหลังอย่างนี้นะครับมันจะไม่มีแล้วก็ต้องซื้อตัวนี้เข้ามาเป็นการตัวยึดข้างหลังครับผม
On my mind. If I have learned one thing, it's wasting time. I don't know how to enjoy it. Every time you tell me it's not fair, I suppose that we won't
นะ หลังจากผมทำตรงนี้เสร็จแล้วครับผมโดยการเอาค้อนทุบเข้าไปเลยครับผมเนื่องจากว่ามันไขไม่ได้ครับผมผมก็เลยเอาค้อนทุบนั่นเองฮะส่วนตรงนี้ครับผมอันนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ต่อไปส่วนอันนี้ครับผมเราก็ต้องกะระยะของของของนะครับผมว่ามันได้ไหมไม่ได้ครับผมก็ ทำดูกันนะ
Read my mind when I'm lying. I'm trying to be right the whole time. You don't buy it. I've tried it. I love how you read my mind when I'm lying. I'm trying to be right the whole time. You don't buy it. I've tried it.
นี่เราก็มีพื้นที่ใช้แล้วเว้ย นี่เราก็วางวางวางไปเลย กูวางเลย กูเลย กูวางเลย อันนี้ก็จบไว้ช่องหนึ่ง เอาไว้แบบใส่งาน ในที่สุดโอ้ได้แล้ว สองจอในฝัน มันเบี้ยวไปนิดนึงว่ะ เบี้ยวนิดนึง
The memory of, the memory of, the memory of you just come running back. I'm not broken, I'm just split in two. I'm not broken, I'm Just split in two. I'm not broken, I'm just split in two. The memory of you just come running back. The memory of you just come running back. Memory of you just come running back.